สวัสดีครับ ผมคือ LasNoChes ผมแล้วนี่อยู่เกม League of Legends นั่นเองนะครับ วันนี้ผมมาเล่น Riven นะฮะ ก็หลังจากที่ผ่านมาหลายตัวนะครับ คราวนี้ก็ต้องถึงตัวนี้แล้วนะครับผม แหม มี skin มาใหม่ แล้วก็มีคนส่งให้ผมนะ ต้องขอบคุณจริงๆนะที่ส่ง skin ให้ผมเนี่ยนะ เราก็มาลุยกันเลยนะครับสำหรับตัว Arcade Riven นั่นเองนะ เป็น skin แนว เกมนะฮะ
A sword mirrors
เกม arcade อะถ้าใครเคยรู้จักนะ เป็นเกมแบบตำนานนะฮะ พวกแพ็กแมนอะไรพวกนั้นนะ โอเค โอเค หาย lag เรียบร้อยนะฮะ ก็ใครที่ไม่รู้จักเกม arcade แนะนำให้ไปดูพิกเซลนะครับ หนังโรงนะ ไปดู ซะ
Burdens of the past.
นะ อย่าดูเถื่อนนะเออเฮ้ย เจอตัวเดียวกัน skin เดียวกันด้วย ที่ต้องจัด อ้าว จะยืนหมุนไง
Violence to end violence.
จ้าว่าจ้าว่าจ้าว่า
Unnecessary strike.
จ้าว่าจ้าว่าเฮ้ย ตายเฮ้ยเกือบ วาร์ปแป๊บ วาร์ปแป๊บ เราชิวๆแล้วมี teleport นะ
My hands are stained.
มันมาว่ะ มันมาว่ะ เจ้านะฮะ ฝั่งนู้นนี่มีแต่ตัวตีใกล้ ไม่มี carry ไม่มีเวทเลย damage มาทั้งนั้น เยี่ยม อันนี้เป็นเกมสร้างเองนะฮะ คือฝั่งนู้นเนี่ยเป็น เป็นเพื่อนของเพื่อนผมนะฝั่งนู้นนะ
My spirit is not lost.
เขาบอกว่าเขาอยากจับทีมมา ผมก็เป็นแขกรับเชิญนะ ที่ได้มาเล่นนะไม่ได้ไม่ได้ปกปิดด้วยอ่ะ ฝั่งนู้นเกมสร้างเองนะ ก็จะโหดหรือไม่โหดก็อย่าเพิ่งไปดูถูกเขานะ
Learn from your mistakes.
เห็นเป็นเกมสร้างเองนึกว่าผมจะมาตีไก่ ต้องดูต่อไปนะ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งก็ตัวนี้ก็ผมก็ต
What conflict awaits?
อนแรกก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะครับ ตัวนี้แต่หลังจากที่มีคนส่ง skin มาให้ผมก็ฝึกอย่างหนักเลยนะ เพื่อที่จะอัดตัวนี้แล้วโหดๆนั่นเอง หลังจากที่อัดฝึกไปหลายครั้งแล้ว ก็พอเป็นพอไปวัดไปวาได้อยู่นะครับ เดินไปไหนพวก
My spirit is not lost.
เฮ้ยตาย เอื้อ ตายเลยป้อมตีสองที จะบ้าไปแล้ว เราจอกจอกกอก่อนนะ ประมาทไปครับผมโทษทีโทษทีแต่ดูท่าทางแล้วเราสู้มันได้ฮะ ตอนนี้ทุกเลนก็กดมันนะเยี่ยม skin knock out knock up รีซิน
They've crossed the line.
knock out รีซิน ต่อยมวยนะกะจะมาต่อย มอไฟหรือไงเนี่ย ก็ถือว่าก็ใช้ได้นะ skin ก็สวยอยู่นะ แล้วฝั่งมันนี่ เซนเมียไปไหนทินาเมียทินาเมียไปไหนแล้ว
Choose your own path. Riddles of the past.
ก็เล่นใช้ได้อยู่นะ ฝั่งไลเว่นฝั่งนู้นก็เป็นอยู่นะแต่ดูท่าทางแล้วผมน่าจะไหวอยู่ ก็ไม่ถึงกับน่ากลัวอะไรนะครับ
So long I've wandered.
ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร
Sword mirrors its owner.
พอไหวอยู่นะครับ ยังพอไหวอยู่ เลือดน้อยอ่ะ
How should I proceed?
เฮ้ยตายดิตายเยี่ยม เอ้า อะไรวะเนี่ยผมไม่ได้ตีมันเหรอโอ้ยกำกำโทษที แบกแบกเข้าไปแบก โอเคครับก็ต้องขอโทษทีนะที่ต้องตัดมาฉากนี้เลยนะเนื่องจากเมื่อกี้แหลกมากๆเลยนะครับสกอร์ผมก็อยู่ที่สามตายสี่นะฮะฝั่งเลเว่นฝั่งมันก็สามตายเราเลเว่นฝั่งมันสี่ตายสี่นะครับก็คือผม
How should I proceed?
เนี่ยตาย ตายเท่ากันนะแต่คิวผมน้อยกว่ามันตัวหนึ่งนะผมก็โอเคไปลุยกันเลย ตายสี่เท่ากันนะคือฝั่งผมเนี่ย ผมคิวผมตอนนั้นมีครั้ง หนึ่งผมไม่ได้คิวมันนะเนื่องจากป้อมมันตีไปได้นะก็เป็นขึ้นว่าป้อมได้เฉยก็งงนะว่าทำไมผมไม่ได้
Choose your own path.
ไม่เป็นไรนะเรายังไหวอยู่นะผม โทษทีนะที่ต้องตัดมาฉากนี้เนื่องจากเกิดปัญหาขัดข้องแบบแหลกมากๆอ่ะ
Learn from your mistakes.
ไม่รู้แหลกอะไรนะฮะ อ้าวตัวป้อมยิงไปสองทีจุกดีครับ อ่ะ
It must be.
ว้ามายืนนิ่งอีก
So long I've wandered.
Shining gold.
ไงไลเว่นไลเว่นได้ตีกระจายแล้วนะครับ
How should I proceed?
ผมนี่เน้นออกไปนี่ก่อนนะฮะ ตอนนี้แค่ตกอุ้ยมาแล้ว กินเจาะมาแล้ว กินเจาะมาแล้ว
Choose your own path. To serve the greater good.
ไลเว่นหายไปไหนแล้ว
So much death.
ไปล่างแป๊บเผื่อจะได้คิวนะฮะไลเว่นโบนี่หว่า เอ้ยตายแล้วไลเว่น
Burdens of the past.
บวกเลยพวก อืมเยี่ยม <laughs> มอไฟมันอติอะไรวะ อืม
Sacrifices must be made.
เยี่ยมกันเลยทีเดียวนะฮะ รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างแรงที่ให้ผมได้คิวใน ครั้งนี้ ตัวอะไรมาเนี่ย อ้าวมันยังไม่ได้อันตินี่หว่า ตีตีตีก็ตายไป โอ้ย คิวกันมันกันเลยทีเดียวนะฮะ เออผมเข้าใจฮะ เมื่อกี้ผมก็กระตุกมาก่อนนะฮะแบบกระตุกแบบเล่นไม่ได้เลยเมื่อกี้ ไม่รู้ เป็นอะไรนะฮะ
A sword mirrors its owner.
แต่ก็ แก้เรียบร้อย เหมือนผมเปิดโปรแกรมเยอะไปเปล่านะครับ เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
So long I've wandered.
โอ้ยตายแล้วแหลกอีกแล้ว ตายแล้วล่ะ อืมชัตดาวน์เยี่ยม ว้ามาทำไมครับมึงว้ามาทำไม มานาก็ไม่มี นะ ผมได้เหมือนกันตีกระจายได้เหมือนกันนะฮะ แล้วเป็นฝั่งมันห้าตายห้า ผมหกตายห้าว่ะ อยู่ได้เยอะกว่ามันตัวนึง มา มาแล้วมา เจอกันหน่อย
Stand strong.
เฮ้ย
I cannot go unpunished.
เฮ้ย โอ้โห ไม่ทันว่ะ มือผมนี่กดแบบรัวๆเลยนะครับ ยังดีคิวได้ตัวหนึ่ง เยอะ เยอะ ทีโมเวทน้อยจัง ได้ห้าสี่เองนะ
Learn from
เอาตัวนี้สิ โอลาฟเล่นเป็นอยู่นะฮะ ใช้ได้อยู่
My hands are stained.
มีซินเฉาที่ดูท่าไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะ อันนี้ลดคูลดาวน์สิบด้วยนะ
My spirit is not lost.
มามา เดี๋ยวจะโชว์เหนือให้ดูนะครับ เฮ้ย ไอ้นี่มันอันติหนีไปแล้ว สโลที
Choose your own path. There is no other way.
อืม เยี่ยม
A moment of clarity.
คิวได้กันเลยทีเดียว เอ้ย ตัวตัว ไม่ใช่อีกตัว อีกหลายตัวเลย หมดอีก โอ้ย ตาย อืม รอดได้ไงวะน่ะ รองเท้าแป๊บ เออ เออ ได้อยู่ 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 ทีมผมยังเหนือชั้นกว่านะฮะ
The world never.
ทีมเฉานี่ท่าทางจะไม่เป็น คือฝั่งเรามันก็มีคนไม่เป็นด้วยแหละ ฝั่งมันก็มีนะฮะ คือเพื่อนผมอ่ะเขามีเขามีเพื่อนไงเขาก็เลยอยากชวนเพื่อนของเขามาเล่นเขาเลยบอกให้ผมมาเล่นด้วย
It must come to pass.
นะครับ ส่วนไอ้คนที่ไก่ๆเนี่ยก็เพื่อนของเพื่อนผมนะฮะก็คือเราก็ไม่ได้ว่าเขาแต่ก็ให้เขาเล่นด้วย อาเขตไลเว่น
Burdens of the past.
อืม เซเอนเนมี่ คิวได้เลย
How should I proceed?
อ้าวแล้วมันรีบก่อนตีทำไมวะน่ะ
My hands are stained. So long I've wandered.
มันตามมาแล้ว มันชอบไปไหนวะ
My spirit is not lost. Learn from your
โดนทีบ โอ้โหโดนไอ้นั่นขย้ำมาเลยนะครับผม ชัตดาวน์กันเลยทีเดียว มีอันติไหมทวิตไม่มีวิทเฟส เยี่ยมตายกันเลยทีเดียว ไงไลเว่นฝั่งนู้นก็โหดเหมือนกันนะใช้ได้อยู่
My hands are stained.
ยังไงยังไงจังหวะนี้ยังไง อืมช่วย ด้วย
Choose your own
เออ
Your team has destroyed a
โอ้ยเดี๋ยวไม่ไหวสามตัว
What conflict awaits? My spirit is not lost.
เฮ้ยมัน ulti มัน ulti ถอยก่อนถอย ก่อน
I know my
โอ้ยรีซินมาขย้ำตายเลย เอาไหวไหมนะไม่ไหวอีกดันเพจกันเลยทีเดียวไลเว่นอันนู้น สองตายหกสิบสี่ตายเก้าตายเยอะกว่ามันตายก็คิวเยอะกว่ามันนะครับ ดูดิของมันออกอะไรออกเหมือนเราเนี่ยแหละนะครับ เฮ้ยหลัง มีใครไปบนไหม
So long I've wandered.
วิ่งไปเร็วอ๋อจะวิ่งไปทั่วทำไมเขาวาร์ปมาแล้ว
Learn from your mistakes.
โอเค มากลางก่อนนะฮะ เอาเอาเล็กแป๊บ ขอเล็กก่อนนะผม เพื่อประโยชน์ของไลเว่นของผมเองนั่นแหละนะครับ
Golden mirrors its owner. So much death.
เรียบร้อยคิวเอาอะไร อะไรของมอไฟเนี่ยมันอันติอะไรของมันนะครับ เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ รีซินรีซิน
How should I proceed?
เร็วเร็ว
Burdens of the past.
เดินไวๆนะครับ หาไม่เจอเลย อะไรนะ
Can't handle.
รีซินอยู่นี่นั่นเอง อยู่นี่นั่นเองไม่รู้ไปมันมาท่าไหนนะถึงมาโผล่ตรงนี้เนี่ย เมื่อกี้ก็ตามไปก็ไม่มีนะ
To serve the greater good.
เยี่ยม killing spree กันเลยทีเดียว
These darkness. No.
โอ้ยตายเลย double kill กันเลยทีเดียวแล้วก็ตายนะครับ ก็ไม่รอดอยู่ดีแหละนะครับไลเว่นฝั่งนู้น shutdown ทีโม่ shutdown กันเลยทีเดียวนะฮะ โอเค ยังไหวอยู่นะฝั่งนู้นนี่มีเพื่อนผม ฝั่งนู้นมีเพื่อนของเพื่อนผมนะ Funny moment ฝั่งนู้นก็มีฮะคนที่เล่นเป็นอย่างฝั่งนู้นเนี่ยไลเว่นฝั่งนู้นก็สามเวลสามสิบแล้วนะ ลีซินก็เวลสามสิบแล้วฮะที่เหลือก็เวลยี่สิบมั่งเวลสิบมั่งฮะ เป็นเพื่อนที่ฝึกเล่นใหม่นะผม เยี่ยม
So long I've wandered.
ตายทีโม่ตายครับ ตายไหมนะอีกตัวไม่ไหว ได้
My spirit is not lost.
เยี่ยม เค โอ กันเลยทีเดียวฝั่งนู้น ดันป้อมดันป้อมดันป้อม
Violence and violence.
เอาเดินไปไหนฮะ เดินไปไหนเดินไปไหน เดินไม่รู้เล่นเฟซเพลินนะฮะพับหน้าจอแล้วก็เดินมั่ว นั่นแหละนิสัยผมเอง <laughs> เป็นบ่อยนะเป็นบ่อย โอ้โอ้ป้อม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  ข้ามไม่ได้จริงด้วยนะครับ
Choose your own.
โอ้ยโอ้โหโดนถีบเยี่ยม แล้วเราจะออกอะไรเนี่ยลืมละ ออกนี่นะฮะ เดี๋ยว นี่กันเลยเดี๋ยว เอ็นสักทีได้ไหม ขอบคุณจริงๆนะ คนที่ติดตามโปรเจกต์นี้แล้วก็คนที่ส่ง skin นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนนะ นอกจากจะทำคลิปให้ ดีแล้วก็พัฒนาผลงานไปเรื่อยๆนะฮะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้มา อวด skin แต่อย่างใดนะ แค่อยากมาขอบคุณนะ อืม อวด อวดด้วยแหละนะ แต่ว่าจะหาโมนะ มาอวด skin บวกกับมาขอบคุณนะสำหรับคนที่ส่งมาให้ เยี่ยม
Learn from your mistakes.
อะไรอะไลเว่นฝั่งนู้นก็โหดอยู่นะ ยอมรับเลย เดี๋ยวจะให้ศัตรูผู้น่ายกย่องจบเกมนะ
How should I proceed?
แต่ทีเนี้ยหนี เออ double kill หนีไม่รอดนะฮะ สินเฉาไปไหนสินเฉา โอ้ยตายจนได้ ลีซินแม่งถีบมาแบบ
An ally has been slain. An enemy has been slain.
เรียบร้อยฮะ ใกล้เอ็นแล้วครับผม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยังไงจังหวะนี้ ตายไหมเลเว่นไม่ตาย เอ็นนะครับ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน เยี่ยม เอ็นเรียบร้อยฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะ มาอวด skin <laughs> ไม่ใช่ มาเล่นไลเว่นแล้วมาขอบคุณนิดหน่อยนะ โอเค ไว้เจอกัน part หน้ากันสำหรับ part นี้สวัสดีครับ